ทีนี้มาแลในเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุกันบ้างเดินเราพาไปในพื้นที่จังหวัดกระบี่กระบี่นี่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวนะเพราะฉะนั้นอุบัติเหตุเนี่ยก็ต้องป้องกันนะคะโดยเรื่องนี้ค่ะทันรองผู้ว่าราชาการจังหวัดกระบี่นะคะทันก็ได้มีการนําคณะทํางานค่ะไปวิเคราะห์สาเหตุนะคะการเกิดอุบัติเหตุทางถนนข้องจังหวัดกระบี่ค่ะไปลงพื้นที่ตรวจจุดเกิดเหตุอุบัติเหตุหญ่นะคะที่แยกปลาลังค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะนายส้มปราดปราบส่งครามรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะเป็นประธานการประชุมคณะทํางานวิเคราะห์สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดกระบี่โดยมีคณะทํางานเจ้าหน้าที่และก็ภาขีเครือข่ายป้องกันและหลอดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดกระบี่ขาารวมทีมห้องประชุมซ่องาบสมุดชัน้นซ่อาซ่อหักงานเทศบาลเมืองกระบี่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะค่ะซึ่งเนื่องจากเหตุการณ์เนี่ยค่ะเมื่อวัน,วนที่20มกราคมที่ผ่านมาเวลาซ่องทุมครึงเนี่ยค่ะก็เกิด บัติเหตุทางถนนนะคะโดยมีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยคะ่ะชนกับรถกระบะบริเวณถนนทางล่วงแผ่นดินไม้เล็กซี่อวัา แถวเข้าครามตลาดเก่าอะ oh. ค่ะทีตำบลบีใ่ใ่ญ่อําเภอเมืองกระบี่ค่ะก็มีผู้เสียชีวิตที่บริเวณจุดเกิดเหตุจํานวนซ่องไร่นับเป็นอุบัติเหตุใหญ่เลยนะคะตรงนี้ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่พร้อมคณะทํางานก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุและก็ประชุมวิเคราะห์่าเหตุในการเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวเนี่ยค่ะเพื่อวางแนวทางป้องกันและกําลอดอุบัติเหตุในถนนใน ครั้งต่อไปนั่นอเองค่ะโดยทางนี้ค่ะก็ได้มีการแน,นยนำให้รวมกันรณรงค์ส่งเสื้อห้ประชาชนเนี่ยตรนักถึงความสําคัญของการขับขี่ปลอดภัยและการเวลาขับรถเครื่องจะไม่ต้องส้วมมวกกันนอกรอยเปอร์เซนเขารับก็จะราจรอนอย่างแข็งขัดเพื่อจะลอดพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุบนทองถนนพร้อมกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะไปดูแลเกี่ยวกับสิทธิผู้เสียชีวิตพึงได้รับเพื่อจะได้เยียวยาให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตกันต่อไปนั่นเองนะคะ